ปัดเสนียดจังไร
โอกาสจังสีหาบ่มีอีกแล้ว นอกจาก ได้บายศรีสู่ขวัญ
อาฟอนชาลกเวลา ยิ้มงามๆคนตัว
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้นะคะโรงเรียนอนุบาลจำรูนพุทธรินทร์นะคะ มารำบายสีในงาน อายุพระมงคลครบรอบ ครบรอบเจ็ดรอบนะคะ แล้วก็ แปดสิบสี่ ปีของหลวงพระครูนะคะ พระครูยานกิจวิมลวัดสิงห์ทองบ้านคำเตยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะก็จะรับงานรับในการแต่งหน้าด้วยนะคะ รับงานนอกด้วยนะคะ รับการแต่งหน้าแล้วก็รับรำบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็เด็กๆนักเรียนเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ฝึกสอนโดยคุณครูแพตตี้นะคะ แล้วก็คุณครูแจนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะให้ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ และก็ผู้ช่วยพร้อมทีมงานนะคะนำไปส่งมอบต่อให้นะคะ เอาบ้างไว้ก่อน สิเอาไว้ทั้งหน้าเฮาตอนถ่ายรูปนะคะเฮาก็ยืนอยู่ทั้งหลังของ อ่ะเบิ้งดีๆเด้อบ้านละจักถุงนะคะ <laughs> บ้านละสี่ถุงนะคะอู้ได้หลายแห้งนะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ของโรงเรียนนะคะ
มัสการดอกสัมมา มัสการดอกสัมมา รัตนาลีเป็น มาเข้าต่อพระธรรมเจ้าเอ๋ย โอ้น้องนั่นละเป็นดอกวังคำ นั่นละเป็นดอกวังคำ ในตำบลดอกของเฮา ในหมู่เมืองดอกนางลา ถ้าเฮาทำดอกเฮาสร้างวัดสิ่งของให้แยกสองพวกหมู่เฮาดอกพี่น้อง อ่อนน้องลอยกว่าปีดอกเพิ่นตัง แผ่นตังลอยกว่าปีดอกเพิ่นตัง สองพันสี่ดอกหกสองคำเตยทองก็คือกัน อันต่อตั้งจนถึงปีเป็นคำพีเพิ่นเขียนไว้ ให้ชุมชนพอได้จือจนมาหอดอกสู่มือ จนมาหอดอกสู่มือ ถึงร้อยนั่นกว่า ปีเจ้าเอ๋ย ได้มาไว้พ้นหมายขอ ได้มาไว้พ้นหมายอายุยืนไปเท่าสัวอย่ามีไผมาเกลียดกลัวอย่ามีไผมาเกลียดกลัว จนถึงร้อยนั่นกว่าปี เด้อ คือมีความดอกอาคือ คือมีความดอกอาคือ ถึงอยู่นั้นก็ ไปเจ้าเอ๋ย คนโอ้ขอลงไปดอกซ้ำนี้ แม่นฟังขอลงไปดอกซ้ำนี้เด้อน้องพี่ผู้มาฟัง ให้สุขีดอก
บุกเวลาบุกฟ้อนตากแดดโลด อันเล็กบ่เปลี่ยนบ่เครื่องเดียวนี่ พอไปเร่งเด็ดขาดเบิดได้นี่ เบิดละบ่เบิดละ โอ้ย ว่าเป็นขายน้ำปลาได้เลย เร่งเบิดแห้งโลดให้มันขาดโลด อาฟ้อนชาลกเวลา ยิ้มงามๆคนตัว หมอไฟไหม หมอไฟหมอขวดถือไม้ขวดหมอพี่ หมอถือไม้ บาดไปบาด มีความหมาย บาดเสนียดจังไร ศาสตร์หมอนนี่กับป้าบ่ได้ ตามที่จริงอะ มันก็ตรงนี้หลายอันก็ดีละแต่ว่ามันปัจจุบัน ไป ไปลาเมื่อบัด